พ่อไม่ให้เรียนด้วยตอนนั้นนะคือทั้งบ้านก็ไม่อยากให้เรียนศิลปะแต่เราก็แบบดื้อที่จะไปเรียนคือรู้แล้วว่าเราจะอยากเรียนแบบนี้มันรู้เลยว่าเราจะเรียนแบบนี้ถึงไม่ให้เรียนก็จะเรียนอะแล้วก็ดื้อเรียนจนได้ ชื่อพัชรพลแตงลื่นครับชื่อในวงการศิลปะทุกคนอาจจะเรียกผมว่า Alex Face ซึ่งก็มาจากฉายาตอนเรียนมั้ง มันก็คงจะเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยที่เราชอบวาดรูปอะไรเงี้ยครับ มันก็แค่นั้นเลย เด็กๆจะไปรู้ได้ไงว่าโตมาจะเป็นศิลปินเหรอนึกออกปะศิลปินคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักหรอก ก็รู้แต่ว่าเราแค่ชอบวาดรูปจนแบบเราได้มีโอกาสเรียนที่มีอาจารย์สอนเขาก็พาไปประกวดก็เป็นเด็กประกวดวาดรูปอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเราก็ได้เรียนรู้เรื่องแบบความคิดวิธีการเรียนเรื่องกระบวนการคิดอ่ะพอเราชอบแล้วมันก็เลยแบบอยากวาดรูปนี้ให้มันแบบสวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยมันจะมีความคิดแบบนี้อะไรเงี้ยครับ มืออาชีพใช่ไหมครับก็ professional ก็ pro อ่ะ turn pro อะไรเงี้ยถ้าเราจะเป็น pro ได้เราก็ต้องมีความชำนาญ เราก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องแบบสามารถที่จะทำให้มันแบบเลี้ยงชีพได้อะไรได้ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง professional มันก็คงเป็นเรื่องของความมีระเบียบวินัยในการทำงานด้วยไม่ใช่ว่าเราทำเล่นๆแล้วก็เสร็จไปงั้นอาจจะเรียกว่างานอดิเรกแต่ถ้าเราทำแบบทุ่มเทกับมันอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นแหละก็คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นแบบ professional หรือมืออาชีพอะไรเงี้ยครับ คือเราว่าเขาต้องแบบไม่ต้องลังเลว่าจะเรียนไม่เรียนเรียนไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนจะเรียนมันเรียนอยู่แล้วอย่างเราไม่มีความลังเลอะไรเลยทั้งสิ้นพ่อไม่ให้เรียนด้วยตอนนั้นนะ คือทั้งบ้านก็ไม่อยากให้เรียนศิลปะแต่เราก็แบบดื้อที่จะไปเรียนคือรู้แล้วว่าเราจะอยากเรียนแบบนี้มันรู้เลยว่าเราจะเรียนแบบนี้ถึงไม่ให้เรียนก็จะเรียนอ่ะแล้วก็ดื้อเรียนจนได้คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราชอบแน่ๆอันนี้โชคดีนะที่รู้ตัวว่าชอบแต่ถ้ายังลังเลอยู่อาจจะต้องถามตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองเยอะๆว่าแบบเราชอบมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆอ่ะมันคือต้องทำสิ่งที่เราแบบชอบมันจริงๆอ่ะเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำก่อนแล้วมันจะไม่ค่อยมีข้อแม้เยอะเพราะเราชอบมันนี่แล้วสมมติว่าวันนี้ไม่มีใครรู้จัก Alex Face เลยนึกออกไหมถามว่าเรายังวาดรูปไหมเราก็ยังวาดนะเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้วาดรูปนั่นแหละมันมาจากความตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยแหละว่าเราอยากมาทำงานวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ขอขอบคุณมหาลัยนะคะที่ได้พาหนูมาชมงานแล้วก็ได้มีแนวทางต่างๆเอาไปต่อยอดได้ค่ะ
ก็ขอบคุณทางมหาลัยนะครับที่เปิดโอกาสให้มาชื่นชมผลงานดีๆแบบนี้และได้รับความรู้ประสบการณ์จากพี่อเล็กครับผม